แบตหมดกลางทางไม่ต้องกังวลอีกต่อไป realme C แปดสิบห้า Series ห้า จี มาพร้อมแบตเตอรี่อึดถึกทน เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ พร้อมลุยทุกสถานการณ์แถมยังทนทานขั้นสุดด้วยมาตรฐาน IP หกสิบเก้า Pro เตรียมพบกัน ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ realme เตรียมเขย่าตลาดสมาร์ทโฟนราคาประหยัดอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว realme C แปดสิบห้า Series ห้า จี ที่มาพร้อมจุดเด่นแบตเตอรี่ขนาดมหึมา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ แถมยังอัดแน่นด้วยคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ระดับ IP หกสิบเก้า Pro เตรียมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ นอกจากนี้ยังมีเซอร์ไพรส์ด้วย realme Buds Clip หูฟังดีไซน์เก๋ที่จะเปิดตัวพร้อมกันอีกด้วย แต่เดี๋ยวก่อน ทำไม realme ถึงกล้าใส่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ขนาดนี้ มาในสมาร์ทโฟน ราคาประหยัด แล้ว IP หกสิบเก้า Pro มันทนทานขนาดไหนกันแน่ มาเจาะลึกรายละเอียดไปพร้อมๆกันครับ realme realme แบรนด์สมาร์ทโฟนที่เน้นเจาะตลาด budget phone เตรียมสร้างความฮือฮาอีกครั้ง ด้วยการเปิดตัว realme C แปดสิบห้า ห้า จี และ realme C แปดสิบห้า สี่ จี อาจมีรุ่นย่อยอื่นๆเพิ่มเติม ที่มาพร้อมสโลแกน Dual Ultra เน้นจุดขายเรื่อง Ultra แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อึด และ Ultra Waterproof กันน้ำสุดขีด ซึ่งเป็นการตอบโจทย์ผู้ใช้งานที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้ยาวนาน และทนทานต่อสภาพแวดล้อมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทย ที่มีสภาพอากาศร้อนชื้นและฝุ่นละอองค่อนข้างมาก ทำให้สมาร์ทโฟนที่ทนทานเป็นพิเศษได้รับความนิยมเป็นน้อยอย่างมากกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการคือวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะคาดว่าจะสร้างปรากฏการณ์ในตลาดสมาร์ทโฟนราคาประหยัดอย่างแน่นอน นี่มันเกินไปแล้ว realme C แปดสิบห้า Series ห้า จี มาพร้อมแบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ ที่ใหญ่เกินหน้าเกินตาสมาร์ทโฟนทั่วไป ทำไมต้องแบตเตอรี่ใหญ่ขนาดนี้ คำถามนี้คงอยู่ในใจใครหลายๆคน แบตเตอรี่อึดเพื่อชีวิตที่อิสระ คือคำตอบที่ realme มอบให้เพราะ realme เล็งเห็นถึง pain point ของผู้ใช้งานที่มักจะเจอปัญหาแบตเตอรี่หมด ระหว่างวันทำให้พลาดโอกาสสำคัญต่างๆ realme C แปดสิบห้า Series ห้า จี จึงถูกออกแบบมาให้มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ เพื่อให้ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดอีกต่อไปลองนึกภาพว่าคุณสามารถดูหนังฟังเพลงเล่นเกม หรือใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องพก power bank ให้วุ่นวายนี่คือ อิสระที่แท้จริงที่ realme มอบให้ ยังไม่พอยังมี IP หกสิบเก้า Pro Water Resistance นอกจากแบตเตอรี่อึดแล้ว IP หกสิบเก้า Pro Water Resistance คืออีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญ realme C แปดสิบห้า Series ห้า จี ถูกออกแบบมาให้สามารถกันน้ำกันฝุ่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นละอองนี่คือความทนทานที่เหนือกว่าสมาร์ทโฟน C Series รุ่นอื่นๆ ที่เคยมีมา IP69 Pro คือมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่น ระดับสูงที่สุดที่ realme เคยใส่ มาในสมาร์ทโฟน โดยปกติ IP หกสิบเก้า เค ทนต่อการฉีดน้ำแรงดันสูง IP หกสิบเก้า ทนต่อการแช่น้ำ IP หกสิบแปด กันน้ำได้ลึก และ IP หกสิบหก กันน้ำกระเซ็น ก็ถือว่าดีแล้วแต่ IP หกสิบเก้า Pro นั้นเหนือกว่า เพราะเป็นการผสมผสานคุณสมบัติที่ดีที่สุดของมาตรฐานเหล่านี้เข้าด้วยกันทำให้มั่นใจได้ว่าสมาร์ทโฟนของคุณจะปลอดภัยจากน้ำและฝุ่นละอองอย่างแน่นอน แต่ตรงนี้อาจมีความเห็นต่างกัน บางคนอาจมองว่า IP หกสิบเก้า Pro เป็นแค่ลูกเล่นทางการตลาด แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานในชีวิตประจำวันได้มากทีเดียว การทดสอบ IP หกสิบเก้า Pro ใน realme C แปดสิบห้า Series ห้า จี แสดงให้เห็นว่าสามารถทนต่อการแช่น้ำลึก หก เมตร ได้นาน สามสิบ นาที และทนต่อการฉีดน้ำแรงดันสูง ศูนย์จุดห้า เมตร ได้นาน หกสิบ วินาที ซึ่งถือว่าสูงกว่ามาตรฐานทั่วไปมาก ทำให้มั่นใจได้ว่าสมาร์ทโฟนของคุณจะปลอดภัยจากน้ำและฝุ่นละอองในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนไม่ว่าจะโดนฝนสาดหรือทำน้ำหกใส่ก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนี่คือความคุ้มค่าที่มากกว่าแค่ตัวเลขบนสเปค ภาพคมชัดสะใจด้วย เอ ไอ Outdoor Clarity หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์ นี่ C แปดสิบห้า Series ห้า จี มาพร้อมหน้าจอแสดงผล เอ ไอ Outdoor Clarity ที่ช่วยให้มองเห็นหน้าจอได้ชัดเจนแม้ ในสภาพแสงจ้าหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ ให้สีสันสดใสคมชัด และสว่างถึง หนึ่ง สองศูนย์ศูนย์ นิทำให้คุณใช้งานได้อย่างสบายตาไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลง หรือเล่นเกม ก็เต็มอิ่มกับทุกรายละเอียด แต่ที่สำคัญกว่าตัวเลขความสว่างคือ ประสบการณ์การใช้งานจริงที่เป็นมิตรต่อสายตา หน้าจอที่สว่างเกินไปอาจทำให้ปวดตาได้ง่าย แต่ เอ ไอ Outdoor Clarity จะปรับความสว่างให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม โดยอัตโนมัติทำให้คุณใช้งานได้อย่างสบายตาตลอดวันนี่คือเทคโนโลยีที่ใส่ใจสุขภาพของผู้ใช้งานอย่างแท้จริง realme Buds Clip หูฟังดีไซน์เก๋ form factor สุดล้ำ นอกจากสมาร์ทโฟนแล้วยังมีหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส รุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะมาสร้างสีสันให้กับชีวิตของคุณ realme Buds Clip มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำ ไม่เหมือนใครให้เสียงคมชัดเบสแน่นเหมาะสำหรับการฟังเพลงดูหนัง หรือออกกำลังกาย แต่สิ่งที่ทำให้ Buds Clip โดดเด่นคือดีไซน์แบบคลิปที่ไม่เหมือนใคร หูฟังแบบคลิปช่วยให้สวมใส่ได้กระชับไม่หลุดง่ายเหมาะสำหรับกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น HIIT หรือการออกกำลังกายอื่นๆ และยังมาพร้อมฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกมากมาย เตรียมพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้เลย เตรียมตัวให้พร้อม realme เตรียมเปิดตัว realme C แปดสิบห้า Series ห้า จี และ realme Buds Clip ในประเทศไทย อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เตรียมตัวพบกับสมาร์ทโฟนสุดคุ้ม ที่จะมาเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานของคุณให้ดียิ่งขึ้น แก้ไขล่าสุด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำถามชวนคิด คุณคิดว่าแบตเตอรี่ เจ็ดพัน mAh จำเป็นสำหรับสมาร์ทโฟนในยุคปัจจุบันหรือไม่ แล้วคุณคาดหวังอะไรจากสมาร์ทโฟนราคาประหยัดในอนาคต มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย